สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้ว คลิปนี้เดี๋ยวแค่เลขอเสนอเมนูปีกไก่ผัดใบโหระพานะคะ ค่ะก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ ปีกกลางไก่ค่ะ ล้างทำความสะอาดสะเด็ดน้ำให้เรียบร้อย แล้วก็จะมีใบโหระพาค่ะ ก่อนหน้านี้เราตำพริกกับกระเทียมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนสักครู่หนึ่งค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนนะคะ ก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เราตำไว้นะคะ ลงไปผัดให้เขาส่งกลิ่นหอมได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่ปีกกลางไก่ลงไปได้เลย ปีกกลางไก่เนี่ยถ้าหากว่าปีกมันใหญ่ไป เราก็ใช้ช้อนส้อมจิ้มจิ้มให้เขาถึงเนื้อหน่อย เวลาเอามาผัดจะได้สุกง่ายๆ แต่ถ้าหากว่าชิ้นไม่ใหญ่เหมือนในคลิปเนี่ย เราไม่จำเป็น เอ่อ ไม่จำเป็นนะคะ ต้องใช้ช้อนส้อมจิ้มก็ได้ค่ะ นี่เดี๋ยวเราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกสักนิดนึงก่อนที่จะปรุงรสชาตินะคะ มาถึงขั้นตอนของการปรุงรสชาติก็จะใส่น้ำมันหอยค่ะ ตามด้วยหัวน้ำปลา ซีอิ๊วดำหวานค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งก่อนนะคะ แค่เลจะใส่น้ำตาล เป็นน้ำตาลโตนดนะคะ น้ำตาลโตนดเนี่ยเขาจะมีกลิ่นที่หอมรสชาติกลมกล่อมมากกว่าน้ำตาลปี๊บนะ ถ้าหากใครไม่มีใส่น้ำตาลปี๊บก็ได้ค่ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อย ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน รสชาติเนี่ยชิมแล้วก็ปรับเพิ่มให้ได้ตามชอบนะคะ ขาดเหลือยังไงก็เพิ่มเติมได้ ชอบผงชูรสชอบรสดี ชอบซีอิ๊วขาว ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ปรับตามที่เราชอบเนาะ หลังจากที่เราผัดไปสักครู่ ปีกไก่สุกแล้วนะคะ สุดท้ายเราจะใส่ใบโหระพาลงไป ใบโหระพาเนี่ยยิ่งใส่เยอะยิ่งมีกลิ่นที่หอมมากๆ เหมาะมากๆเลยกับเมนูปีกไก่ผัดใบโหระพาค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ น่าทานไหมคะ ปีกไก่ผัดใบโหระพา ค่ะ จะใช้เป็นเนื้อไก่น่องไก่ก็ได้เลยนะคะ ค่ะ ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ฝากกดติดตามด้วย สวัสดีค่ะ